สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ ทุกท่านเนาะค่ะ กะมื้อวันศุกร์เนาะค่ะ แอดจันจิราปล่อยตำลาว ปล่อยตำลาวให้ไปนั่น ให้ 47 เนาะค่ะ กะเข้าตำลาวตรงๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นเป็นเลขความฝัน เลขความฝันเกี่ยวกับที่แอดจันจิราว่าไปวัดวัดหนึ่งแล้วมีเกจิอาจารย์ดัง เกจิอาจารย์ดัง เพิ่นลดเป็นวัดบักใหญ่เนาะ แล้วทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นน่ะ ไปนั่งถ่าผูกแขน ต่อคิวเป็นร้อยคิวเนาะค่ะ แอดจันจิรากะพอฮอดคิวแอดจันจิรา เพิ่นกะผูกแขนให้ คิวอื่น ลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นน่ะ เพิ่นผูกแต่ฝ้าย แต่ว่าพอฮอดคิวแอดจันจิรา เพิ่นผูกทั้งฝ้ายผูกแขน เพิ่นทั้งกำเงินให้กำบักใหญ่หนึ่งอยู่ในจาน อยู่ในจานอยู่หน้าตักเพิ่นน่ะ เพิ่นเลยกำให้เต็มกำมือ กำบักใหญ่ บัดนี้จันจิราก็เลยเอามาบอกตำลาวเนาะ ตีเลขความฝันตำลาว มาโหลดเข้า 7447 เนาะค่ะ แล้วบัดนี้ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อคืนนี่ก็ฝันเด้ มื้อคืนนี่ฝันค่อนสิแจ้งเนาะจ้ะ ฝันประมาณตี 4 ลุกขึ้นมาประมาณตี 4 ครึ่งนะ ลุกมาเข้าห้องน้ำ บัดทีนี้กลับไปนอนต่อ กลับไปนอนต่อโลด ฝันว่าพายุเข้าว่าซั่น พายุเข้าก็เข้าเป็นตาย้านโพด แนมนำท้องฟ้า ท้องฟ้าคันแจ้งนี่มันสิเป็นฟ้า ท้องฟ้าสีฟ้าเนาะ เป็นสลัวสลัว แต่เมื่อคืนนี่ โอ้ย ท้องฟ้าเป็นสีดำมืดครึ้ม คือจั่งยามกลางเว็นนั่นล่ะ แต่ว่ามันท้องฟ้าน่ะหั้นเป็นยามกลางคืน บัดนี้ในความฝันน่ะ ลมพายุก็แฮงเด้บัดนี้ ก็เลยว่า เอ้า มันแจ้งไปเนาะ ฟ้ามันคือครึ้มแท้ ครึ้มจนแนมบ่เห็นอิหยัง มืด แล้วพายุก็แฮง ลมก็แฮง ก็เลยเบิ่งนาฬิกา ว่ามันจักโมงแล้วว่าซั่น เบิ่งนาฬิกานั่น 7 โมง 22 นาทีนี่ล่ะ ทีนี้ เอ้า 7 โมง 22 นาทีแล้ว ท้องฟ้ามันควรแจ้งแล้วเด้ มันคือบ่แจ้งจักเทื่อ บัดนี้ลูกก็คาไปแต่งโตอยู่ บอกให้ลูกไปแต่งโตไปโรงเรียนว่าซั่น ไปโรงเรียนเดี๋ยวแม่สิไปส่ง ก็ใจหนึ่งใจสองอยู่ว่าสิไปส่งดีบ่ หรือว่าสิบ่ไปส่ง คันไปส่งนี่มันสิเรียนได้บ่ เพราะว่าฟ้ามันครึ้มแฮง พายุเข้า ครูสิเปิดโรงเรียนอยู่บ่ ว่าซั่น ในความฝัน บัดนี้ในความฝันน่ะเทิงอยากเบิ่งโทรทัศน์ โทรทัศน์ในเฮือนคือมาหลายเคียงแท้ สามเคียง สี่เคียงแหม เคียงปัจจุบันนี่ก็มี แล้วบัดนี้เคียงเก่าแบบรุ่นดึกดำบรรพ์ รุ่นตั้งแต่สมัยก่อนน่ะ ก็มีสามเคียงว่าซั่น เทิงอยากเบิ่งโทรทัศน์ เอ้า สิเบิ่งได้บ่ล่ะ พายุเข้าฟ้าสิบ่ผ่าหัวซะบ่ว่าซั่น แต่ว่าก็มีเด็กน้อยนั่นมาเปิดวิทยุ โอน มาเปิดโทรทัศน์ให้ โทรทัศน์ก็เปิดไว้ก็เบิ่งไว้ แล้วก็เอิ้นลูกน่ะไปแต่งตัวไปโรงเรียนว่าซั่น แต่ว่าในความฝันลูกของแอดจันจิราน่ะยังเป็นเด็กน้อย ยังประมาณอยู่อนุบาล 1 ว่าซั่น ในความฝันยังใส่เสื้อกันเปื้อนสีเหลืองอยู่ แต่ว่าความจริงนั่นก็ใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่าในความฝันน่ะคือจั่งเป็นเด็กน้อยอนุบาล 1 ทีนี้ก็เบิ่งเวลา 7 โมง 22 นาที ก็ปรึกษากันกับลูกสาวใหญ่เด้บัดนี้ว่า สิไปส่งน้องไปโรงเรียนอยู่บ่ คันไปสิไปโรงเรียนได้บ่ ลูกสาวใหญ่เลยว่า เว้ย แล้วแต่แม่แล้วว่าซั่น แล้วแต่แม่แล้ว แม่สิให้น้องไปก็ให้ไปตั๊วว่าซั่น บัดนี้ลูกสาวน้อยน่ะแต่งโตเสร็จแล้ว ใส่เสื้อนักเรียน ใส่เสื้อกันเปื้อน เหลือถุงเท้าว่าซั่น คุมใส่ถุงเท้า ใส่ยังบ่ทันแล้วอยู่ ตื่นก่อนเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยหูเมียมานี่ก็คิดว่า หรือว่าเลขตำลาวมื้อนี้สิเกี่ยวกับเลขของน้อง ของลูกสาวหล่า สิเป็นเลข พ.ศ. เกิด หรือว่าสิเป็นวันที่เกิดน่ะนะ เอฟซีกะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ช่วงหลังๆ นี่ความฝันตำลาวนี่มักมาเข้า มื้อนี้อวยหัวขึ้นหัวลงให้พร้อมเนาะค่ะ อันนี้มื้อนี้ก็เอา พ.ศ. เกิดของลูกสาวหล่าเนาะค่ะ แล้วก็วันที่เกิดอยู่ในตัวเน้นปากกาสีเหลืองเด้อ ส่วนตัวอื่นก็เป็นตัวรองเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ คันชอบค่อยตามเนาะค่ะเนาะ บ่มักกะผ่าน นี่ก็เป็นความฝัน ฝันมื้อคืนสดๆ ฮ้อนๆ เนาะค่ะ ไก่กะตากหยังเนาะป่านนี้ แม่นหมามากวนไก่บ่ แต่ว่าส่วนมากฝันช่วงนี้สิเข้าเลขลาว เข้าดีดี มื้อวันนั่น วันพุธนี่ก็เข้าอยู่ เข้า 06 แต่ว่าแอดจันจิราน่ะให้ 09 ก็บ่ได้อวยหัวให้ มาออก 06 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน ทีนี้มื้อวันศุกร์นี่ก็ได้ 47 74 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ ได้ 22 นะคะ แล้วก็ 63 กับ 32 เนาะ ส่วน 559 เนี่ยคือ พ.ศ. เกิดเนาะค่ะ แคปไว้จดไว้เด้อพี่น้อง แล้วฝันแต่ละมื้อบัดนี้พอฮู้เมื่อมายามมื้อเช้า มื้อนี้อากาศหนาวหนาว ตื่นเช้าขึ้นก็ฟ้าครึ้มเด้ ห้วย ความฝันกับความจริงมันคือกันแท้ว่าซั่นดอก นี่ก็เป็นตำลาววันศุกร์ เอ้ย ตำลาววันจันทร์เนาะค่ะ ตำลาววันจันทร์ วันศุกร์ วันศุกร์นะมันเข้า 47 ก็มีเอฟซีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ได้อยู่เนาะค่ะ บางคนก็บ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนเนาะค่ะ คันชอบก็จั่งซื้อจั่งตามนำก็ได้เนาะค่ะ นี่ก็คือตัวชอบก็อยู่ในวงกลมที่วงไว้ให้เนาะ อาจสิมาเบิ้ลก็ได้เนาะค่ะ เบิ้ล 22 ก็ได้ หรือจั่งใด ความฝันเนาะค่ะ นี่ก็เป็นความฝันเท่านั้นล่ะ คันชอบค่อยตาม คันสำหรับงบน้อย งบน้อยก็ตามแต่เฉพาะตัวเน้นในวงกลมก็ได้เนาะค่ะ ตัวอื่นน่ะเป็นตัวรองเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อ ให้โชคให้หมานนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีนะคะ ที่ติดตามช่องจันจิราพารวยเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ให้โชคให้หมานนำกันค่ะ ตำลาวแซ่บๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ